โอเค อ่ะแบบนี้โอเคไหม ได้ยินเสียงหรือเห็นภาพหรือแหลกอะไรกันไหม ตัววิดีโอตรงกับที่พี่พูดหรือเปล่า
ได้ยินเสียงครับ
งั้น งั้นเดี๋ยว เอ่อ งั้นเปิด เอ่อ งั้นพี่จะเปิดตัว Google Meet ไว้ด้วยเพราะว่าตัว stream ใน YouTube มัน หรือว่าเราใช้ Discord ดี เพราะใน stream ใน YouTube มันคุยกันผ่านแชทอย่างเดียวไม่มีเสียง งั้นเดี๋ยวพี่จะปิดตัว Google Meet นี้แล้วเราก็จะเปิดเสียงคุยกันใน Discord แล้วก็ดูวิดีโอใน YouTube เนาะโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่ปิดตัวนี้ครับ
ครับผม
Happened?
โอเค I send to your yeah, in line
Google Meet?
uh YouTube streaming.
Ah,
Can you open to check it's okay?
what about Google Meet? No?
Hmm?
What about Google Meet?
No, no, uh, this this is YouTube. Google Meet is uh, stop.
Ah.
ยินครับ
เสียงนะครับ
เห็นครับ
ผม